อนุวัตจัดให้แจ้งข่าวเงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุดจ่ายปีสุดท้ายสาเหตุเพราะแบบนี้สรุปเคาะแล้วไร่ละ หนึ่งพัน ฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลวันนี้นะคะข่าวสารล่าสุดแจ้งข่าวจากทางคุณอนุวัฒน์จัดให้พ่อแม่พี่น้องสอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียวสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ชาวนาชาวไร่ที่รอรับเงินกันอยู่นะคะในส่วนของรายละเอียดหลังจากมีการประชุมนบขนะคะก็เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำหนดการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทและไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนาปังและนาปีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะได้สรุปรายละเอียดให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็ถือว่ารอกันนานพอสมควรเลยนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนานะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มีคำตอบมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ทุกท่านแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาปังนะคะซึ่งก็กำหนดให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่หรือสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะรวมไปถึงนาปีนะคะได้รับไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะซึ่งแน่นอนหลังจากมีการประชุมนบขเมื่อวานนี้นะคะในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่ทางช่องได้แจ้งข่าวไปนะคะว่าจะมีการประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลสรุปจะเป็นอย่างไรรายละเอียดชัดเจนทางคุณมาจัดให้ชี้แจงเดี๋ยวเรามาฟังมาพร้อมกันเลยค่ะ
ครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่าเราเรียกว่านบข คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกที่ประชุมเนี่ยอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะครับช่วยทั้งนาปีและก็ช่วยทั้งนาปรังมาดูนาปรังก่อนนะครับนาปรังเนี่ยก็คือให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่ คนที่ไปลงทะเบียนมีประมาณ แปดจุดห้า แสนรายด้วยกัน งบประมาณก็คือ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท น่าจะมีการโอนให้ก็คือประมาณเดือนกันยายนนะครับ แต่ทีนี้ข้าวนาปรังเนี่ยมีรายงานว่าน่าจะให้ปีนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนข้าวนาปี ข้าวนาปีเนี่ยก็ให้เหมือนกันไร่ละพันไม่เกินสิบไร่ก็คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อาจจะได้ช้ากว่านาปรังหน่อยนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นสำคัญคือที่ประชุมเนี่ยก็มีแนวคิดนะ ก็คือต่อไปจะไม่สนับสนุนชาวนาให้ปลูกข้าวที่ไร้มาตรฐานหรือไม่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง ใครที่ปลูกข้าวที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่เป็นที่ต้องการของตลาด รัฐจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับ สองก็คือว่าเอา จะต้องมีการกำหนดพื้นที่ในการปลูกข้าว จะเหลือข้าวให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอดูนโยบายแล้วกันว่าจะลดพื้นที่ในการปลูกข้าวเนี่ยลดยังไงอะไรยังไง เพื่อจะให้ได้ข้าวที่ไปแข่งขันหรือไปสู้ในตลาดต่างๆได้นะครับ ส่วนงบเรื่องไร่ละพันเนี่ยก็จะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และจะพิจารณาต่อไป แต่ยังไม่รู้ว่าเสนอคอรอมอเมื่อไหร่ เงินนี้น่าจะได้ประมาณกันยา แต่สำหรับข้าวนาปรังสรุปง่ายๆ ปีนี้อาจจะเป็นปีเดียวที่ได้นะครับ
และนี่นะคะก็เป็นสรุปผลล่าสุดนะคะหลังจากประชุมนบขเสร็จสิ้นนะคะก็เตรียมรอเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เคาะกำหนดวันจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะจะเริ่มจ่ายให้กับนาปังในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนาปรังด้วยนะคะในส่วนของนาปีก็อดใจรอกันก่อนนะคะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ